สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านค่ะ EP นี้นะคะดิฉันจะนำเสนอนะคะเรื่องราวเกี่ยวกับเทศกาลกินเจนะคะ ปีนี้นะคะ เทศกาลกินเจนะคะ เพื่อนๆท่านใดกินเจกันบ้างไหมคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ ถ้า ร่วมกินเจในปีนี้ก็ถือได้ว่าเป็นการทำบุญนะคะ ทำบุญอันยิ่งใหญ่ทีเดียวค่ะ เพราะเป็นการลดการกินเนื้อสัตว์นะคะ มาบำเพ็ญ บุญกันนะคะในเทศกาลกินเจนะคะ ที่ดิฉันมา แนะนำหรือถ่ายให้ทุกท่านดูนะคะ เป็นอาหารเจนะคะ โดยมากนะคะ เทศกาลกินเจก็จะมีร้านค้านะคะ ที่ขายอาหารเจนะคะ ซึ่งนะคะเป็นการทำอาหารเจ ซึ่งไม่ใช้เนื้อสัตว์นะคะ เป็นการประกอบอาหารโดยใช้โปรตีนเกษตรนะคะ หรือว่าเห็ดหอมนะคะ แล้วก็พวกผักต้มนะคะ อย่างเช่นฉับฉ่ายนะคะ หรืออาหารใดๆก็ตามที่ทำมาเป็นเมนูอาหารโดยไม่ใช้เนื้อสัตว์นั่นเองนะคะ ในเทศกาลกินเจปีนี้นะคะ ดิฉันก็มาถ่ายที่ หน้าห้างแฮปปี้แลนด์เช่นเดิมนะคะ ปีที่แล้วก็หน้าห้างแฮปปี้แลนด์เหมือนกันนะคะ ตรงนี้ก็จะอยู่ตรงกันข้ามกับห้าง เอ็มไลท์สโตร์หรือเดอะมอลล์บางกะปินั่นเองนะคะ อยู่คนละฟากกับห้างเดอะมอลล์บางกะปิหรือเอ็มไลท์สโตร์นะคะ ด้านหลังนะคะก็จะเป็น บริเวณที่ขายของนะคะ ซึ่งนะคะตรงนี้ก็จะเป็นทุกๆปีนะคะ เทศกาลกินเจ ก็จะมีร้านค้านะคะ มารวมตัวกันนะคะ ขายอาหารเจ หลากหลายชนิดทีเดียวนะคะ เราให้ดูนะคะ มีทั้งอะไรคะเนี่ย มีทั้งโปรตีนเกษตรนะคะ เห็ดหอมนะคะ แล้วก็พวก ฉับฉ่าย พวก ต้ม พวกแกงนะคะ มีแกงเทโพ แกงกะทินะคะ แล้วก็พวกเมนูผัดต่างๆนะคะ เดินไปอีกก็จะมีขนมหวานนะคะ มีกล้วยทอดหรือกล้วยแขกไร้น้ำมันนะคะ แล้วก็จะมีฉับฉ่ายเก้าหม้อนะคะ ดิฉันก็จะเป็น ลูกค้าเขาคนหนึ่งเหมือนกันนะคะ ก็จะซื้อฉับฉ่ายแล้วก็ ซื้อโปรตีนเกษตรนะคะ ซื้อกล้วยทอดไร้น้ำมัน แล้วก็ซื้อ เห็ดหอมนะคะ ที่เป็นเห็ดหอมที่เขา ทำเมนูอร่อยๆนะคะ แล้วก็จะเป็น ราดหน้าเก้าหม้อนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ ดิฉันซื้อมานะคะ แล้วก็มารับประทานอร่อยมากๆเลยนะคะ แต่ว่าเทศกาลกินเจนะคะ ทุกๆท่านก็ต้องระวังนะคะ เพราะเมนูต่างๆ โดยมากจะทำจากน้ำมันแล้วก็แป้งนะคะ หากท่านใดกินเจนะคะ แล้วก็เลือกรับประทานอาหารเหล่านี้นะคะ อาจจะทำให้อ้วนได้นะคะ ถ้าท่านใดกำลังอยู่ในช่วงลดน้ำหนักก็เลือกรับประทานอาหารนะคะ อาหารเจที่ไม่เพิ่มพลังงานให้เรามากนะคะ เราก็ควรจะเลือกเมนูที่พอดีพอดีนะคะ สำหรับเทศกาลกินเจปีนี้นะคะ ก็เริ่มตั้งแต่วันไหนนะคะ แล้วก็เราจะเตรียมตัวอย่างไรนะคะ เรามาดูกันนะคะ สำหรับเทศกาลกินเจปีนี้นะคะ พ.ศ. 2567 นะคะ ก็จะตรงกับวันที่ 3 ถึงวันที่ 11 ตุลาคม พ.ศ. 2567 นะคะ รวมเป็นเวลา 9 วันทีเดียวนะคะ ซึ่งบางท่านก็อาจจะล้างท้องแล้วนะคะ ในวันที่ 2 ตุลาคม พ.ศ. 2567 ก็รวมเป็นเวลา 10 วันนะคะ ซึ่งเราก็มาทำความเข้าใจเกี่ยวกับเทศกาลกินเจกันนะคะ คำว่าเจนี้นะคะ ทำไมเราถึงจะต้องกินเจแล้วก็กินเจแล้วได้อะไรนะคะ ช่วงเทศกาลกินเจห้ามกินอะไรบ้าง อะไรกินได้บ้าง มาหาคำตอบกันนะคะ เทศกาลกินเจ พ.ศ. 2567 นะคะ ก็จะ ของทุกๆปีนะคะ ช่วงเทศกาลกินเจก็จะตรงกับวันขึ้น 1 ค่ำถึง 9 ค่ำเดือน 9 ตามปฏิทินจีน ตรงกับเดือน 11 หรือเดือนตุลาคมของไทยตามปฏิทินสากล รวมเป็นเวลาทั้งสิ้น 9 วัน 9 คืนนะคะ เทศกาลกินเจนะคะ ก็เริ่มตั้งแต่วันที่ 3 ถึง 11 ตุลาคม 2567 นะคะ รวมเป็นเวลา 9 วันนะคะ ซึ่งบางท่านก็ได้ล้างท้องไปแล้วนะคะ เมื่อวันที่ 2 ตุลาคมในมื้อเย็นนะคะ ก็จะรวมเป็น 10 วันก็สามารถทำได้นะคะ สำหรับการล้างท้องนะคะ การล้างท้องก็จะหมายถึงเริ่มกินเจก่อนถึงวันเริ่มต้น เทศกาลจริง 1-2 วันเพื่อร่างกายค่อยๆปรับสภาพและทำความคุ้นเคยกับการกินเจได้ดียิ่งขึ้นนะคะ สำหรับความหมายของคำว่าเจนี่นะคะ คำว่าเจในภาษาจีนทางพระพุทธศาสนาก็หมายถึงอุโบสถ หรือการรักษาศีล8ของศาสนานิกายมหายาน ที่มีการรักษาอุโบสถศีลไม่บริโภคอะไรหลังจาก เที่ยงวันตามหลักศีล8และไม่บริโภคเนื้อสัตว์เพื่อเป็นการไม่เบียดเบียนสิ่งมีชีวิต ช่วงหลังจึงเรียกคนที่ไม่กินเนื้อสัตว์ว่ากินเจไปด้วยนะคะ แต่ถึงกระนั้นการกินเจไม่ใช่เพียงแต่การงดเนื้อสัตว์ อาหารและเครื่องปรุงที่มีส่วนประกอบของเนื้อสัตว์ และยังรวมถึงการรักษาศีลประพฤติตัวเป็นคนดีทั้งกายวาจาใจอีกด้วยนะคะ ประวัติความเป็นมาของเทศกาลกินเจนะคะ เทศกาลกินเจก็เริ่มขึ้น เมื่อประมาณ 400 ปีมาแล้วนะคะ ตามตำนานเล่ากันว่า เกิดมาในสมัยชาวจีนถูกรุกรานโดยชนชาติแมนจู ซึ่งเข้าปกครองประเทศจีน และบังคับให้ชนชาติจีนยอมรับวัฒนธรรมของตน อาทิ การไว้ทรงผมเยี่ยงแมนจู คือโกนศีรษะโล้นทางด้านหน้าและไว้ผมยาวทางด้านหลัง ซึ่งหลายคนคงจะชินตาในภาพยนตร์จีนที่นำมาฉายทางทีวีนะคะ ในสมัยนั้นนะคะก็มีคนจีนกลุ่มหนึ่งรวมตัวกันต่อต้านชาวแมนจู โดยใช้หลักทางธรรมเข้ามาร่วมด้วย ชาวจีนกลุ่มนี้นุ่งขาวห่มขาว และไม่รับประทานเนื้อสัตว์ ซึ่งมีความเชื่อว่าการประพฤติปฏิบัติตามแนวทางนี้จะช่วยสร้างความเข้มแข็งให้กับกลุ่มของตน จนสามารถต้านทานชาวแมนจูได้ คนเหล่านี้เรียกตัวเองว่า เงี่ยฮั่วทวง ซึ่งแม้จะได้ต่อสู้อย่างอาถรรพ์แต่ท้ายสุดก็ไม่สามารถต้านทานการรุกรานของชาวแมนจูได้ เมื่อถึงวันขึ้น1ค่ำเดือน9ชาวจีนที่ยังคงอยู่ภายใต้การปกครองของชาวแมนจู จึงพากันถือศีลกินเจ เพื่อระลึกถึงเหล่านักรบเงี่ยฮั่วทวงที่ได้ต่อสู้พลีชีพในครั้งนั้น ความเชื่อถืออีกกระแสหนึ่งของตำนานกินเจนั้นนะคะ เชื่อกันว่าเป็นการสักการะพระพุทธเจ้าในอดีต7พระองค์ และพระมหาโพธิสัตว์อีก2พระองค์ รวมเป็น9พระองค์ หรืออีกในหนึ่งเรียกว่าดาวนพเคราะห์ทั้ง9ในพิธีกรรมนี้ สาธุชนจึงงดเว้นการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต หันมาบำเพ็ญศีล โดยการตั้งปณิธานในการกินเจ งดเว้นอาหารคาวเพื่อเป็นการสมาทานศีล สำหรับเมืองไทยความเชื่อเรื่องการกินเจเป็นไป ในแนวทางของการละเว้นการเอาชีวิตของสัตว์ เพื่อเป็นการสักการะบูชา แก่พระพุทธเจ้า และมหาโพธิสัตว์กวนอิม อาจเนื่องมาจากการแพร่หลาย ของการละเว้นการกินเนื้อวัวในกลุ่มคนที่นับถือเจ้าแม่กวนอิม การกินเจจึงถือเป็นอีกหนึ่งพิธีกรรมเพื่อสักการะนะคะ จะเตรียมตัวอย่างไรนะคะ กับเทศกาลกินเจนะคะ 1นะคะ เขาห้ามกินผักที่มีกลิ่นฉุนหรือว่าผักที่มีกลิ่นแรงนะคะ เพราะจะทำให้ร่างกาย และพลังงานธาตุถูกทำลาย ร่างกายเกิดการกระตุ้นจากรสของอาหารนั้นๆได้นะคะ อย่างเช่น หัวหอม ต้นหอม ใบหอม หลักเกลียว กุ้ยช่าย กระเทียม ใบยาสูบ ก็คือยาเส้นบุหรี่ของเสพติดมึนเมานะคะ หมายถึงจะต้องงดสูบบุหรี่และกินเหล้าในช่วง ที่ถือศีลกินเจนั่นเองนะคะ 2. ห้ามกินเนื้อสัตว์นะคะ หรืออาหารที่มีส่วนผสมหรือส่วนประกอบหรือส่วนใดส่วนหนึ่งจากสัตว์ ไม่ว่าจะเป็นไขมันสัตว์ ไข่ เลือดอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับเนื้อสัตว์นะคะ 3. ห้ามกินอาหารที่มีรสจัด ไม่ว่าจะเป็นทั้งเผ็ดจัด เค็มจัด หวานจัด หรือเปรี้ยวจัดก็ตามนะคะ เพราะอาหารที่มีรสจัดจะไปกระตุ้นต่อมต่างๆของร่างกายให้ทำงานมากขึ้น เชื่อว่าจะเป็นผลให้จิตใจไม่สงบ ในช่วงถือศีลกินเจนี้นะคะ 4. ห้ามกินอาหารที่คนปรุงไม่ได้ถือศีลกินเจ ข้อนี้นะคะ ที่ ทำให้คนกินเจ ต้องไปอยู่รวมกันในสถานที่ที่มีคนกินเจรวมตัวกันอยู่ อย่างเช่นโรงทาน ศาลเจ้าต่างๆที่จัดงาน เพราะคนที่ทำหน้าที่ทำอาหารนั้นก็จะถือศีลกินเจไปด้วยนะคะ 5 นะคะ ถ้วยชามที่ใช้ใส่อาหารจะต้องไม่ปะปนกัน ไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต หรือเบียดเบียนชีวิตใครต้องแต่งกายด้วยชุดขาว ห้ามพูดคำหยาบ โกหก ยุยง ส่อเสียด หรือพูดจาไม่เป็นสาระนะคะ 6. ห้ามดื่มสุราและของมึนเมา ในช่วงที่ถือศีลกินเจตลอด 9 วันนะคะ 7 นะคะ ห้ามดับตะเกียงทั้ง 9 ดวง ในสถานที่อย่างศาลเจ้า โรงเจ โรงทาน หรือสถานที่ที่จัดงานถือศีลกินเจ จะมีการจุดตะเกียง 9 ดวงเอาไว้ตลอดวันตลอดคืน จึงต้องมีคนเฝ้าไม่ให้ตะเกียงนั้นดับนะคะ ทำไมเราต้องกินเจกันนะคะ เรามาดูนะคะว่าการกินเจมีประโยชน์อย่างไรบ้างนะคะ 1 นะคะ การกินเจก็เพื่อสุขภาพที่ดีขึ้น เพราะอาหารเจถือเป็นอาหารชีวจิตอย่างหนึ่ง ช่วยปรับสภาพร่างกายให้สมดุล ล้างพิษในร่างกาย รวมถึงช่วยเสริมสร้าง ร่างกายให้แข็งแรงและทำงานอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น เพราะคนจีนนะคะเชื่อว่าเนื้อสัตว์เป็นหยินและผักผลไม้เป็นหยาง โดยธรรมชาติคนเรามักทานเนื้อสัตว์เยอะกว่าผักผลไม้ การงดทานเนื้อสัตว์จึงเป็นการปรับให้หยินและหยางสมดุลมากยิ่งขึ้นด้วย 2. กินเจเพื่อทำบุญนะคะ เพื่อชำระล้างใจให้ใสสะอาด ไม่เบียดเบียนสัตว์โลก ทำให้จิตใจเราผ่องใสมากขึ้น เมื่อเราทราบว่าสิ่งที่เราทำเป็นเรื่องที่ดี ก็จะส่งผลต่อจิตใจที่เบิกบานเป็นสุขขึ้นนะคะ 3. กินเจเพื่อละเว้นกรรมที่เกิดจากการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต หรือแม้กระทั่งการจ้างฆ่าเพื่อการบริโภค หากเราทราบว่าการงดบริโภคเนื้อสัตว์เป็นการช่วยชีวิตสัตว์นับพันนับหมื่น เราก็จะช่วยลดกรรมของเราได้มากขึ้นนั่นเองนะคะ ช่วงเทศกาลกินเจเขาห้ามกินอะไรบ้างมาดูกันนะคะ 1. นะคะ ห้ามทานเนื้อสัตว์ และห้ามทำอันตรายต่อสัตว์ 2. นะคะ ผักที่มีกลิ่นฉุน 5 อย่างนะคะ ได้แก่กระเทียม ไม่ดีต่อหัวใจ หอมใหญ่ แดงขาว ต้นหอม ไม่ดีต่อไตนะคะ ผักเกียว ผักของจีนมีลักษณะคล้ายกระเทียมโทน ไม่ดีต่อม้าม กุ้ยช่าย ไม่ดีต่อตับ และใบยาสูบ ไม่ดีต่อปอดเมื่อใช้สูบ นอกจากนั้นนะคะ ผักชนิดไหนที่มีกลิ่นฉุน ก็ไม่ควรทานระหว่างช่วงกินเจด้วยนะคะ 3. นมเนยน้ำมันและผลิตภัณฑ์จากสัตว์ 4. อาหารรสจัดไม่ว่าจะเป็นเค็มจัดหวานจัดเปรี้ยวจัดหรือเผ็ดจัด 5. เครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ 6. ใครที่กินเจจริงจังห้ามทานอาหารบนภาชนะที่ใช้ร่วมกับผู้ที่ไม่ได้กินเจ และต้องทานอาหารที่ปรุงจากคนที่กินเจด้วยกันเท่านั้นนะคะ ช่วงเทศกาลกินเจนะคะ เรากินอะไรได้บ้างเรามาดูกันนะคะ 1. ชากาแฟที่ไม่ใส่นมเนยหรือครีมเทียมนะคะ 2. วิตามินเสริมอัดเม็ดที่ไม่มีสารสกัดจากสัตว์ 3. ขนมกรุบกรอบที่ไม่มีส่วนผสมของสัตว์ 4. พริกไทยเป็นสมุนไพรแต่หากรู้สึกว่ามีกลิ่นฉุนสามารถเลี่ยงได้นะคะ 5. ขนมที่เป็นขนมปังเจ หรือไม่มีส่วนผสมของนม 6. มาม่าหรือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปสูตรเจเท่านั้นนะคะ 7 นะคะ แต่งหน้าและฉีดน้ำหอมสำหรับคนถือศีลกินเจ หากถือศีล8จะทำไม่ได้นะคะ ช่วงเทศกาลกินเจทานอาหารเหล่านี้ได้แต่ไม่แนะนำนะคะ น้ำอัดลมนะคะ ไม่มีข้อห้ามแต่น้ำตาลสูงเกินไป ผงชูรส แม้จะทำจากมันสำปะหลังและกากน้ำตาลของอ้อย แต่ปรุงรสอาหารอื่นๆ มักผสมเนื้อสัตว์นะคะ ช็อกโกแลตส่วนใหญ่เป็น มีนมเป็นส่วนผสม แต่หากทานดาร์กช็อกโกแลต 100% ก็สามารถทำได้ แต่หายากนะคะ และก็ถึงแม้จะ การกินเจนะคะจะเป็น เรื่องยากสำหรับคนชอบทานเนื้อสัตว์ แต่เราเชื่อว่าหากคุณได้ลองกินเจแล้วนะคะ นอกจากสุขภาพที่ดีขึ้น อย่างทันตาเห็นแล้วยังอิ่มบุญอิ่มใจจากการถือศีลกินเจ และหากการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอควบคู่ไปด้วย ยังได้ผิวพรรณที่ดีและหุ่นสวยหล่อเพอร์เฟกต์กันด้วยนะคะ ใครที่ยังไม่เคยลองก็ลองกินเจปีนี้เป็นปีแรกกันเลยนะคะ รับรองว่าทุกๆท่านจะติดใจนะคะ ชวนทุกๆท่านมาร่วมกินเจกันในปีนี้นะคะ นอกจากจะได้สุขภาพที่ดีแล้วนะคะ ทุกๆท่านก็จะได้อิ่มบุญอิ่มใจกันไปด้วยนะคะ ถือเป็นการทำบุญครั้งใหญ่ ในรอบปีเลยนะคะ ก็เชิญชวนนะคะ ให้ทุกๆท่าน มากินเจกันนะคะ นอกจากเราจะได้สุขภาพที่ดีขึ้นแล้วนะคะ ผิวพรรณดีขึ้น แล้วถ้ารวมถึงการออกกำลังกายด้วยแล้วนะคะ เราก็จะได้ทรวดทรงที่ดีขึ้นนะคะ รูปร่างสวยงาม สุขภาพหน้าตาแจ่มใสนะคะ ขอขอบพระคุณทุกๆท่านมากนะคะ ที่ติดตามรับชมรับฟังช่อง Sit_Nuts Channel นะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะสำหรับ EP นี้นะคะ ดิฉันก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ EP หน้าค่อยมาเจอกันใหม่นะคะ ขอบพระคุณและสวัสดีนะคะ ทุกๆท่านคะ อย่าลืมมากินเจกันนะคะ กินเจแล้วสุขใส สุขใจ อิ่มบุญ นะคะ ขอบพระคุณทุกๆท่านมากนะคะ ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ นอกจากจะได้ทำบุญแล้วเราก็ยังได้รับประทานอาหารอร่อยๆกันด้วยนะคะ อยากรับประทานอะไรนะคะ เราอาจจะหาซื้อมาทำเองก็ได้นะคะ ตามที่ดิฉันได้บอกกล่าวไปแล้วนะคะ ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ